อ๋อเงินเท่าไหร่นะ
บ้านคนละ2 ล้าน
พวกเงิน2 ล้าน
การก่อสร้างนะ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ1.7 ล้าน เอ้ยบ่แม่น
ใช่แล้วเอ็นว่าใกล้
บ่แม่นบ่แม่น
เอ็นว่าใกล้หมดแล้ว
เหลือ800,000กว่า
โอ้
หลง
เดี๋ยวก็เบิดแล้วแป๊บเดียว
จังว่าบ่มีเงินเก็บเพราะหยัง สิ้นปีมาคันพ่อเก็บเงินได้เท่าไหร่ก็ตัดต้นอย่างเดียวเลย เงินเดือนมานี่ตัดต้นตัดต้นจนบ่มีเงินนะผัวคนนะเอาเงินไปตัดต้นได้เงินมาก็ไปตัดต้น ดอก5.15ดอกแพง ดอกแพงแฮง เขาเจ้ากู้สัญญาหลังๆนี่ดอกมันศูนย์กว่าสองกว่า ดอกเจ้าของบ้านรุ่นคนน่ะ5.15เลยดอกตัวนี้
แบว
ก็เลยพยายามตัดต้น
แบว
แมว
ตัดต้น
มีแต่บ้านหลัง
แม่
ยังว่าบ่มีเงินเก็บ
โต
พี่เห็นแมวแล้วพี่คิดถึงหมาจิ้งจอกตัวนึงอะตัวเล็กๆที่มันจะหูใหญ่ๆอะ
มัน มี วิธีที่จะทำให้
จริง
ไอ้
นึกถึงหมาใน
หนี้ลด
ก็นี่แหละตัดต้น
ริมิคุ
ๆอิ่มแล้วพี่มา
ริโมรุ
คนตัดต้น
เปลี่ยนไอ้นั่นนะ
ริมารุ
อ๋อ รีไฟแนนซ์น่ะ
ไม่รู้ อ่า
มัน ผลไปรีไฟแนนซ์กับธอสครั้งหนึ่งแล้ว
ต้อง
แล้วทีนี้
กินจานเค็ม
มัน
สู้ๆด้วยครับ
มีปัญหาตรงนี้ภายใน3 ปีน่ะ
เดี๋ยว เก็บเลยนะนะ
ผลถ้าผลรีไปที่อื่นมันจะปรับมันจะปรับทีนี้ผลคำนวณดูแล้วระหว่างค่าปรับอะไรกัน
เบนกินส้มตำช่วยหน่อย
มันไม่ต่างกัน